5 เรื่องที่ต้องเตรียมพร้อมก่อนเลี้ยงน้องแมวในคอนโด 1. ตรวจสอบกฎระเบียบของคอนโด การคิดจะเลี้ยงน้องแมวในคอนโดอย่างแรกก็คือ คุณจะต้องตรวจสอบกฎก่อนว่าอนุญาตให้เลี้ยงแมวได้หรือไม่ เพราะคอนโดส่วนใหญ่จะมีกฎเกณฑ์และข้อบังคับที่แตกต่างกันไป ซึ่งบางที่อาจจะไม่อนุญาตให้น้องแมวอาศัยอยู่ หรือบางที่ก็อนุญาตให้น้องแมวอาศัยอยู่ได้ แต่มีเงื่อนไขในการเลี้ยงก็ควรศึกษาให้รอบคอบก่อนนะครับ 2. จัดเตรียมที่สำหรับเลี้ยงน้องแมว หลังจากศึกษากฎข้อบังคับต่างๆแล้ว ต้องมีการตรวจสอบการจัดเตรียมสถานที่ในคอนโดของเรา ตั้งแต่บริเวณที่จะให้น้องแมวพักผ่อนนอนหลับ บริเวณการขับถ่าย มุมสำหรับให้อาหาร นอกจากนี้ต้องเตรียมเคลื่อนย้ายของในคอนโดมิเนียม ซึ่งอาจเกิดอันตรายกับน้องแมวได้ เช่นจัดสายปลั๊กพ่วงหรือรางปลั๊กไฟให้เป็นระเบียบ เพื่อไม่ให้ล่อตาล่อใจของน้องแมวนะครับ 3. เตรียมบรรยากาศให้ห้องน้องแมวน่าอยู่ แมวเป็นสัตว์ที่รักอิสระ มีความเป็นสันโดษเป็นอย่างมาก ซึ่งการที่แมวมาอาศัยอยู่ในคอนโดแคบๆ อาจทำให้น้องเบื่อและเกิดความเครียดได้ ดังนั้นการเตรียมสถานที่หรือสร้างบรรยากาศให้แมวได้ผ่อนคลายที่สุด เช่น การวางเก้าอี้หรือคอนโดแมวไว้ใกล้กับหน้าต่างสำหรับการชมวิวนอกคอนโด รวมถึงการหาของเล่นไว้ให้น้องแมว โดยเฉพาะอุปกรณ์ลับเล็บทำให้น้องแมวได้เล่นสนุก และยังลดความเสี่ยงไม่ให้น้องแมวมาลับคมกับเฟอร์นิเจอร์ของเราในห้องอีกด้วย 4. เตรียมกับกลิ่นไม่พึงประสงค์ ความสะอาดภายในห้องเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับการเลี้ยงแมว อย่าปล่อยให้คอนโดของคุณเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค สิ่งปฏิกูลของน้องแมว ทำให้มีการแบ่งพื้นที่การขับถ่ายน้องแมวให้ชัดเจนนะครับ เช่น การเตรียมกระบะทรายให้น้องแมวของคุณ และต้องคอยหมั่นทำความสะอาดอยู่เสมอ นอกจากนี้อาจใช้สเปรย์ปรับอากาศ เพื่อไม่ให้กลิ่นกระทบกับสุขภาพของตัวคุณเองด้วย และข้อสุดท้าย เตรียมอุปกรณ์ระบายความร้อน สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมคนเดียวนั้น อาจมีเหตุจำเป็นที่ต้องปล่อยน้องแมวให้อยู่ตัวคนเดียวบ่อยๆ ซึ่งการเปิดประตูหน้าต่างหรือเปิดแอร์พัดลมทิ้งไว้ก็อันตรายนะครับ จึงแนะนำว่าให้หาเครื่องฟอกอากาศดีๆสักเครื่องมาเตรียมไว้เพื่อช่วยให้น้องแมวไม่ต้องทนร้อนอบอ้าว และยิ่งวันไหนนะครับที่มีอากาศร้อนๆเนี่ยเปิดทิ้งไว้ก็จะช่วยระบายอากาศได้ดี กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วยทำให้การเลี้ยงน้องแมวของคุณมันง่ายขึ้นมากเลย และถ้าเกิดน้องแมวของคุณมีอาการขาอ่อนแรง แนะนำให้หาแอนตินอลสำหรับแมวมาลดปวด แนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟกบำรุงระบบประสาทและเพิ่มน้ำไขข้อกระดูก ช่วยเรื่องอาการขาอ่อนแรงของแมวโดยตรง ด้วยรักระหวังดีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ